สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะวันนี้ผมจะมานำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่างยิ่งสำหรับการเดินประปาภายในบ้าน ซึ่งปัญหาที่เราเจอกันเนี่ยนะฮะ คือการเราเดิน ส่วนใหญ่แล้วเราเดินท่อไม่ได้แยกเมน ที่ผมมาจำลองแบบให้ดูว่า น้ำเข้า ส่วนใหญ่เราก็จะมีวาล์วแค่ข้างนอก ฮะ แล้วก็จ่ายน้ำไปเลยทั้งเส้นเลย นะเอาชั้นล่างชั้นบนห้องน้ำภายนอกภายในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้เมนตัวเดียวเดิน นะ ทีนี้ผมก็มาพิจารณาด้วยตัวของผมเองว่าถ้าเผื่อเรา จะให้มันปลอดภัย แล้วจะให้ทราบว่าน้ำรั่วที่ไหนซึมที่ไหนเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องแยกเมน ซึ่งการแยกเมนนี้ผมยังไม่เคยมีดำริคิดขึ้นมาเลยนะฮะ มาคิดตอนที่ช่วง เพื่อนๆได้สอบถามเข้ามามากเหลือเกินเกี่ยวกับน้ำรั่วปั๊มเดินกันเนี่ยตลอดเนี่ยนะฮะ ผมก็เลยออกแบบ มาให้ทราบนะ เมนมาเนี่ยจากปั๊มน้ำก็ดี จากมิเตอร์ปั๊มน้ำมาเลี้ยงใช่ไหมเมนมาถึงเนี่ยแทนที่เราจะ มีเส้นเดียวเข้าไปเลี้ยงบ้านโดยตรงเราก็จะดัดแปลงเป็น3ทาง อันที่1คือชั้นล่าง ใช้บอลวาล์ว4หุ่นดัก ใช่ไหม อันที่2ก็จะมีบอลวาล์วเหมือนกันลักษณะเดียวกับตัวนี้ ไปใช้ชั้นบน คือแยกเมนเลยจะไม่ร่วมกับตัวแรกเพราะตัวแรกก็จะเป็นไอ้บอลวาล์วตัด อันที่2เราก็จะใส่บอลวาล์วลักษณะนี้ นะแล้วก็จะแยกขึ้นไปเลี้ยงชั้น2อันที่3ก็จะเป็น เมนไปเลี้ยง ก๊อกภายนอก ก๊อกสนามก๊อกรดน้ำต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะผ่าน อันที่3นะมันก็จะกลายเป็น1 2 3 1 2 3เราใส่บอลวาล์วเนี่ยดักหมด3ตัวเลย ถ้าเผื่อเรามีปั๊มน้ำ ของเราขนาด200กว่าวัตต์200วัตต์ก็แล้วแต่ เราก็จะ มาส่ง6ขุนเราก็จะใส่เป็น4ขุนเข้าไป หรือเราจะเปลี่ยนเป็น6ขุนส่ง4ก็ได้ งอก็เป็น6ลง4ก็ได้แล้วแต่สะดวกฮะ6ลง4แต่ท่อที่เลี้ยงเนี่ย4ขุนก็พอแล้วฮะ เสร็จแล้วเราก็จะประโยชน์ที่ใช้สอยคือว่า ในกรณีน้ำรั่ว น้ำชั้นล่างรั่ว เราก็จะ test โดยการปิดวาล์ว สองตัวนี้ เปิดตัวนี้ปรากฏว่าตัวนี้รั่ว ปั๊มเดิน ปิดปั๊มก็ ทำประปาผ่านก็ยังรั่วอยู่มิเตอร์ขึ้นนะ ก็เราก็รู้แล้วเส้นนี้รั่ว เราก็จะปิดทำการซ่อม สองตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ นะชั้นบน สนามใช้ได้อยู่ปกติเพราะเรา test แล้วไม่รั่วเราก็จะใช้ได้ปกติ เมื่อเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดวาล์วตามปกติ นะฮะ ซึ่งอันนี้มันจะปลอดภัยกว่ากันมาก ปลอดภัยกว่าที่เราเดินสายเมนเดียวไปเลี้ยงทั้งบ้านเพราะเมื่อก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วช่างทั่วไปก็จะทำการ โดยการเดินสายไปเส้นเดียวแต่เลี้ยงทั้งบ้านเลยเซรีส์กันไปตั้งแต่ล่างขึ้นบน ต่อออกสนามหมดทีนี้เวลารั่วเราไม่รู้สาเหตุมันรั่วตรงไหน เพราะบางช่วงก็จะฝังไปในพื้น คอนกรีตนะฮะ ปูกระเบื้องทับเทซีเมนต์เดินข้างทางบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่ามันรั่วยังไง แล้วก่อนที่เราจะวางท่อหรือซ่อมแซมเราต้องมีแผนผังด้วยว่าท่อเมนเนี่ยเราเดินไปทางไหน ต้องมีแผนผังคร่าวๆไว้ดู เราจะได้รู้ตำแหน่งมันนะฮะ ซึ่งท่อเอสรอนพวกนี้ถ้าเผื่อเราทำถูกต้องนะฮะ ผมเคยทำบ้านเนี่ยผมมีสถิติจดบางบ้าน25 ปีนี่ไม่เคยซ่อมอะไรเลย ไม่เคยซ่อมอะไรเลย ตำแหน่งก็จะวางไว้ถูกต้อง การยึดท่อก็จะเกาะอาคารไปเรื่อย ไม่ใช่ฝังกระดินนะฝังกระดินกับพื้นที่ถมดินบ้านเดี๋ยวนี้โอกาสที่ ดินมันทรุดมันก็จะดึงท่อเราลงมาเลย ก็จะแตกตรงนี้ครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเลี่ยงให้มันมีการยึดเกาะของมัน ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับน้ำก็ไม่รั่วแล้ว น้ำก็ปกติ นะฮะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้มาแล้วอีกหน่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เทคนิคในการต่อท่อ บางคนต่อท่อบอกว่าท่อ PVC ทำไมต่อแล้วไม่กงเราต้อง mark ด้วยปากกาเมจินะฮะ ให้มันตรงกัน อันนี้ต้องการก็ให้มันตรงกันเรา mark ก่อนที่เราตั้งแบบไว้ก่อน นะฮะ mark ให้ตรงกันตรงกันให้หมดเนี่ยฮะ เราก็จะสวม เพราะกาวที่ผมแนะนำให้ใช้กาวดีพาร์ทนะฮะเป็นกาวหลอด เป็นกาวหลอด ดีพาร์ทนะฮะ ไม่ใช่กาวกระป๋อง ซึ่งกาวดีพาร์ทเนี่ยการละลายน้ำยาเขาเนี่ยจะฉับไว แล้วน้ำยาที่ละลายนี่มันมากเป็นเยื่อมากกว่าเป็นกาวใสๆนะฮะ เราก็จะใช้วิธี mark แบบนี้ฮะ เมื่อเราติดกาวเรียบร้อยทั้งสองด้านเราก็จะสวม ให้ตรงกันให้รอย mark นี่มันตรงกัน นะฮะ กรณีเราใส่หัวก๊อกก็เหมือนกันครับ นะ เราก็ต้องมาข้อต่อ ดูให้ตรงกันแล้วก็ขีดเมจิไว้ เมื่อเราสวมตรงกันแล้วมันก็จะได้ฉากพอดีตามที่เราต้องการแต่ถ้าเผื่อเราไม่ได้ mark เมจิไว้เนี่ยบางทีด้วยสายตามันจะพลาดได้ เวลากาวมันติดมันก็จะเบี้ยวเลยเบี้ยวเอียงมันไม่ได้ center ละมันเอียงไปละแก้ไม่ได้ละ เพราะกาวดีพานี่มันได้ขยับก็ได้แค่ทีเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ แห้งแล้วแห้งเร็วมากครับ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ว่าถ้าเผื่อเรา แก้ไขแล้วเราเดินแบบลักษณะท่อที่ผมแนะนำเนี่ย ประโยชน์ใช้สอยจะมากครับ และการวางเราจะวางกับพื้นก็ได้นะทำเป็นกล่องแล้วจะมีฝาปิดก็ได้ นะแล้วแต่เราสะดวกมีพื้นที่เนี่ยเราจะ พื้นที่เป็นหลุมหน่อยก็ได้เราก็จะเทปูน วางเป็นเมนอยู่ก็ได้นะหรือจะวางลักษณะแนวตั้งก็ได้ถ้าเผื่อพื้นที่เรา พอมีก็จะวางเป็นแนวตั้งก็ได้นะ แนวนอนนี่ก็จะเรียบร้อยหน่อยเพราะจะมีทำเสร็จแล้วจะมีฝาปิดอีกทีรอเป็นฝาปูนปิด เราจะมาตรวจสอบเมื่อเรากรณีเราปิดวาล์วเปิดวาล์ว เมนจากมิเตอร์น้ำก็ปกติ นะ ผ่านมา ก็จะมาเนี่ยครับ เราก็จะ test รู้ทันทีว่า ละเส้นไหนช็อต ชั้นล่างชั้นบนนอกบ้าน เปิดสองอันนี้ก็ไม่ ปกติกลายเป็นตัวนี้ช็อตเนี่ยมันจะได้เดียวได้หมดเลย แต่ในกรณีเราเดินเมนเส้นเดียวเราจะไม่ทราบเลย เพราะมันรั่วจุดไหนเราก็ไม่รู้ test ไม่รู้ ฉะนั้นเราต้องเดินเมนไปเลี้ยงแต่ละอิสระแต่ละเส้นให้ได้ ก็จะทำงานได้สะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้น บางบ้านเนี่ยตกแต่งซะดีเลยปรากฏว่าต้องมาแก้เรื่องระบบน้ำ หรือกระเบื้องใหม่หมด เสียหายเป็น เงินหลายหมื่นบาท ถ้าเผื่อเราป้องกันไว้อย่างที่ผมนำเรียนเนี่ย จะประโยชน์จะได้มากกว่าครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ